สาธุสาธุไปทางอาจารย์เอก
สวัสดีค่ะอาจารย์เอกค่ะ
สวัสดีจ้า
อันนี้คือเป็นห้องนั่งสมาธิอาจารย์เอกได้ไงครับตอนนี้หรือว่า
ก็ทำเป็น เหมือนที่ไหว้พระแหละแล้วก็นั่งปฏิบัติ ปกติทุกวันอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่สวงด้วยแล้วก็ อันนี้คันครูหรืออะไรกันอาจารย์เอก
ใช่ อันไหนนะ
จะมี
อ๋อก็ที่จุดธูปครับ
อ๋อ
ก็ใช่ <coughs> แต่ยังไม่มีรูปปั้นแหละหลวงปู่ก็เอาเป็นอย่างนี้ก่อนค่อยปั้นทีหลัง
อ๋อปั่นเองได้
ปั้นเอง
อยู่ที่หลวงปู่จะให้ปั่นหรือเปล่าเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมก็คือนี่จะให้ไป
อืม ครับพระแม่กวนอิม
พร้อมกับหลวงปู่สององค์เป็นสาม
อ่า ใช่เป็นสามองค์ ก็เหมือนท่านให้ทำมันเนาะ ก็มีเจ้าภาพอันนี้ก็มีเจ้าภาพเหมือน
เรามี
โอ
กัน
เจ้าภาพอยู่แล้ว
้เจ้าภาพ
ครับ
อืม
ก็ตามจริงแล้วก็ไม่ค่อยมีตังค์หรอกแต่โบให้ทำก็
ทำ
เหมือนเจ้าภาพก็มาเองอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มาเองโดยเราไม่ได้ขอ
ใช่
ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรเลย
ใช่หลวง ใช่หลวงปู่ท่านก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะ
ครับ
จ้ะ
แต่ก็ก่อนทำก็ต้องแบบยังไงล่ะเราต้องศรัทธาท่านก่อน ถ้าไม่มีความศรัทธาหลวงปู่ก็ไม่ช่วยไม่มา
ค่ะ
ครับ ต้องศรัทธา ก็นี่แหละมีเจ้าภาพอยู่ทำสามองค์ ก็ วันที่30เนาะแต่วันนี้ก็วันที่28
จ้ะ
28
28เป็นเอาหลวงปู่ไปก่อน
วันพระ
วันพระเป็นวันดี ก็นิมนต์หลวงปู่ไปก่อนแล้วก็ วันที่30ค่อยทำวิธี
ค่ะ
ถวาย
ค่ะ
ถวายที่กระท่อมเนาะ
ถวาย ใช่ ก็ <coughs> ก็จะขออนุโมทนาบุญให้กับทางเจ้าภาพมันเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ลูกหลานหลวงปู่ที่มาช่วย คนละเล็กคนละน้อยช่วยค่าปูนค่าเหล็กอย่างเงี้ยเราก็ทำ ครับ แล้วก็ ว่าจะทำองค์ที่สี่อยู่ก็รอดูก่อนก็ อัญเชิญให้เสร็จก่อนสามองค์
ค่ะ
ก็องค์ที่สี่ก็มีวัดไปลงอยู่
มีวัดไปลงอยู่
ค่ะ
ครับ
ถ้าคิดยังไงถึงได้ไปที่โน่นถึงสามองค์เลยอาจารย์มันมี ความรู้สึกยังไงบ้าง
มัน มีความรู้สึกเหมือนปู่จัดสรรนะเนาะ
ครับ
ครับเหมือนปู่ท่านจัดสรรแหละตอนนั้นก็จะเอาไปวัดนู้นแต่เหมือนทางวัดนู้นก็ไม่ค่อยว่าง ไม่รับอย่างนี้ก็ สุดท้ายก็ได้ไปตรงนี้ครับ
ครับ
จ้ะ
แต่
เหมือนลุง
เนาะแหล่ตรงโน้นเขาตรงที่เราจะไปเนี่ย มีเสาพร้อมแล้วก็
ใช่
มีหลังคาพร้อมไม้พร้อม บอกปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเลย
ใช่ ใช่แป๊บเดียวเสร็จบารมีหลวงปู่ ครับ ก็จะทำ หลวงปู่ก็มาเข้าฝันอยู่แต่ก็
ฝันว่าไงบ้าง
รอกันเนาะก็ฝันว่า ก็ฝันทุกวันนะฝันอยู่ทุกวันกับเกี่ยวกับหลวงปู่กับองค์พระโพธิสัตว์ เพราะว่าเราเป็นคนปั้น
จ้ะ ปั้นกับมือเนาะ
ครับแล้วก็ท่านก็มานิมิตฝันตลอด
ทำกับมือ
แต่วันนั้นไปเจอหลวงปู่ท่านนั่งอยู่กระท่อม นิมิตฝันน่าจะ2 วันที่แล้ว
ค่ะ
ท่านก็นั่งอยู่ก็เลยเดินไปหาท่าน ก็เลยว่าปู่ ลูกขอเกศาได้ไหม หลวงปู่ก็ยิ้มไม่ให้หลวงปู่ไม่ให้เกศาแต่หลวงปู่ ให้ขนขาน่ะขนหน้าแข้ง
อ๋อขนขาขนหน้าแข้ง
คนหน้าแข้งแทน
ขนหน้าแข้ง
ของขนหน้าแข้งเนาะค่ะ
ท่านก็ดึงออกมา แล้วไอ้น้ำหนองอ่ะติดขน
อื
โอ
ครั้บพอดึงออกมาติดขน
ม
เราก็จะขอบูชาปู่ ปู่ก็ยิ้มปู่ก็ได้ แล้วก็ขอบูชาเนาะท่านก็เอาให้ เราน่ะก็มีเงินว่าจะขอบูชา100แต่ในกระเป๋าน่ะ มันมีแบงค์500ก็เลยเอาให้ปู่ปู่ก็กำเอาเลย
อืม
แล้ว พอกำเสร็จปุ๊บ แล้วก็หลวงปู่ก็พาไปอีก ที่หนึ่งแล้วก็เดินตามท่านไปท่านก็เหมือนให้เราตามไป
จ้ะ ค่ะ
ไม่รู้จะไปดูอะไร แล้วก็มีคนมาหาปู่เยอะแล้วก็มีคนเอาว่าวมาถวายหลวงปู่ แล้วท่านก็เลยเขียนยัน ใส่ว่าว ท่านก็เลยบอกว่ายันตัวนี้เป็นยันเหมือน ยันโชคลาภ แต่ตอนนี้ก็จำได้
ค่ะ
ครับเหมือนท่านมาให้จำได้เลยตัวยัน
อืม
เขียนยันยังจำได้เลยบอก
จำได้ครับเหมือนท่านมาสอนนะ
จ้ะ
ค่ะ
เขียนให้ดูหน่อยได้ไหม
แต่ตัวยันนะมันจะมีตัวเลข
ค่ะ
เออนั่นแหละขอ
อ๋อมีตัวเลข
ก็รอวันที่
หน่อยได้ไหม
อืม
30ดีกว่าเนาะ
ตอนที่ 30บอกเออ
ค่ะ
ต้องรอที่
อ๋อ
โอเค
30ก็จะเขียนตามที่ปู่บอกนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ว่าวใหญ่ไหมว่าว
ว่าวดวงเล็กสีแดง
ฮะ
ดวงเล็กสีแดงแดง
ดวงสีแดง
สีแดงคล้ายสีจีวร
สีแดง ใช่ ท่านก็เขียนแล้วท่านก็เอามือข้างนี้เหมือนทำกับบ้าอย่างเงี้ยก็เลยถามปู่ว่าตัวนี้ใช่ไหมปู่ปู่ว่า
ค่ะ อืม
แบบแกไม่พูดนะแก
จ้ะอืมอืมอย่างเดียว
อย่างเดียว
อืม
แล้วท่านก็มา แล้วท่านก็ให้ผมมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วคนป่วยก็มาเยอะ แล้วท่านก็สอนให้เราแบบรักษาคนน่ะ
จ้ะ
อันนี้ในนิมิตนะ
ค่ะ
เราก็จำได้หมดปู่สอนวิธีการแบบรักษาคนน่ะ
อืม
ท่านก็ทำให้ดู ท่านก็เหมือนทำให้ดูเราก็เอามาจำไว้ ใช่ตื่นมาเราก็ต้องเอามาเขียนไว้ตัวยันตัวอะไรหลวงปู่
ค่ะ
ให้มา
ขนหน้า
ท่านก็ครับ
ขนหน้าแข้งนี่คือปู่ดึงให้เลยใช่ไหมคะ
ปู่ดึงให้มันอย่างนี้เป็นกรรมอ่ะ
อ๋อติดน้ำหนองด้วย
ติดน้ำหนอง
แล้วก็บูชาอาจารย์เอกบูชา500
จะบูชา100 แต่ไม่มีเงิน 100มีเงินแบงค์500สีม่วง
100 แต่ว่าไม่มีเงินอืม ค่ะ
ผมก็หยิบไปเลย
อืม
หยิบกำอย่างเนี้ยกำไม่รู้อ่ะ
กำก็ห้าแล้วเนาะมือก็ห้า แบงค์ 500ก็ห้าแล้วเนาะ
เก้า
ก็นะก็ลองดูเผื่อปู่ให้โชคกันเนาะ
ค่ะส่วนมากปู่ก็จะให้เป็นปริศนาเนาะไม่ได้บอกเป็นตัวเลข
อืม ใช่ แล้ววันงานก็จะเอาพระผงหลวงปู่ไปก็ว่าจะเอาไปแจกด้วย
ตรงๆอืม
หรือจะเอาถวายพระอาจารย์ที่นู่นแล้วก็ให้คนบูชาแล้วก็ ทำบุญอย่างนี้แล้วแต่ศรัทธาแล้วก็
จ้ะ
ก็
เอาเงินตัวนั้นก็สร้างบูรณะกระท่อมไปอีก
จ้ะ
ทีหนึ่ง
ค่ะ
อืม ใช่คน
เพราะอาจารย์แกท่านก็ทำกระท่อมก็หมดเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ บูรณะอืม
ก็นะครับนี่คือความฝันเนาะ
อืม ความฝัน
ความฝันแล้วก็นิมิต
อาจารย์
ฝันบ่อยครับฝันเห็นเกี่ยวกับหลวงปู่นะครับทุกวัน
และ ที่ทำปั้นรูปหลวงปู่ก็หลวงปู่มาฝันทั้งนั้นที่ทำ
อืม ครับท่านก็มาฝันมาบอกเวลาปั้นก็ปกติเราก็ปั้นไม่เป็นหรอก
มาเข้าฝัน จ้ะ
ครับก็เราก็ศรัทธาหลวงปู่อะไรเนาะท่านก็มานิมิตฝัน เวลาปั้นอย่างนี้ปุ๊บมันจะรู้สึกได้ว่าเหมือนท่านมานั่งอ่ะ จับขาอย่างนี้เหมือนก็เหมือนขาหลวงปู่จับแขนอย่างนี้
อืม จ้ะ
ใช่เราก็ทำไปค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ก็ปั้น พอปั้นนี่แหละเขามีเจ้าภาพอยากให้ไปลงวัดนู้นวันนี้ก็ทำอะถ้ามีเจ้าภาพอะเนาะ
อืม ค่ะ
ถ้ามีโชคมีลาภอย่างนี้เรา
ครับ
จ้ะ
ก็ได้ร่วมบุญกันสร้าง
ก็อาศัยปู่เลยเนาะ
วัด ใช่วัดที่ไม่มีองค์หลวงปู่เนาะ
จ้ะ
เราก็ค่อยเอาไปทำแล้วก็ไปถวาย
ครับ
ครับ
องค์นี้ที่จะไปเนี่ยเป็น องค์ความสูงเท่าไหร่นะวันนั้นเลขเฉียดไปนิดแต้มเดียว
107 179
179วันนั้นออก
อ่า
179
17
หนึ่ง
196
หนึ่งเก้า
196 อ๋อ
แต่มันมาดันออกทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่ขับเนาะ
ใช่ค่ะทะเบียนรถสีขาวเนาะ
ใช่
ออกทะเบียนรถอาจารย์เอก
อ๋อ
งวดนั้นก็
ออกทะเบียนรถ
มีเจ้าภาพอยู่เมืองนอกเขาซื้อ1195บอกเขาเป็น195
มันออก 196 นะ
เขาก็ซื้อตัวละหลายหมื่นอยู่
อืม
แต่มันไปออกหนึ่งผิดตัวเดียว
ผิดตัวเดียว
ครับ
ครับ
ใช่
แต่งวดนี้น่าจะเดี๋ยวรอปู่ให้เลขแล้วเราเขียนในว่าววันนั้น
ต้อง ครับ เราก็ซื้อแบบไม่ต้องซื้อเยอะซื้อพอได้ลุ้นอย่างนี้ครับ
จ้ะ
แล้วแต่บารมีคนนะเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วแต่คน บารมี แต่หลวงปู่ก็จะชอบให้แบบเป็นปริศนาแต่ให้ตรงๆไม่ค่อยออก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับให้เป็นปริศนา
ให้ตีเอาให้แปลเอาเนาะ
ใช่ให้ตีเอาแล้วแต่บุญเรา
จ้ะ
แต่ถ้าให้ตรงๆโหผมก็น่าจะไปขายหน้าขายมาซื้อแล้ว
ปกติ
ตรง
เนาะ
ปกติสูบบุหรี่ไหมอาจารย์เอกเนี่ยสูบ
ๆปกติไม่สูบ
ไม่สูบไหมตอนนี้ไม่สูบเคี้ยวหมากไหม
ใช่ ไม่กินไม่สูบครับ
ไม่เคยกินเลยแต่ว่าผ่านร่างมาทำไมต้องสูบบุหรี่ต้องเคี้ยวหมากตลอด
ใช่ ก็
โบก
มันยังไงล่ะก็หมากพลูบุหรี่มันก็เป็นแบบของโบราณนั่นเนาะของเก่า ตั้งแต่ดั้งเดิมหลวงปู่ก็น่าจะชอบ
อืม
ครับใช่
ครับ มีหลายคนหลายท่านเราบอกว่าหลวงปู่ไม่เค
อืม
ยเคี้ยวหมากแต่บางคนก็บอกว่าหลวงปู่สูบแค่บุหรี่ที่จริงแล้ว
อืม เคี้ยวครับกิน
เคี้ยวหมากแล้วก็จะมีแม่ยายแตะคนหนึ่งนะครับที่ทิศพันธ์ไปสัมภาษณ์นะครับที่วัด
ใช่ อืม อืม
สนบ่
วัดสนสัทธารามแม่เต้เนี่ยเป็นเทพตอนนี้เป็นหมอดูคนนะครับ
อืม เหรอ
แม่เต้เนี่ยเป็นคนที่กลัวหลวงปู่สวงมากหลวงปู่เคี้ยวหมากไปยืนด้านหลังแล้วรถพ่นน้ำหมากใส่ด้านหลังตอนนี้แม่เต้ก็เป็นเทพ
อืม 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 อืมใช่
ไม่ใช่เป็นเทพคือเป็นหมอดู
เป็นร่าง
เป็นร่างหมอดูดูคนได้
อ๋อเคยดูอยู่
ครับเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ว่าหลายคนที่ไปดูหลวงปู่แวบๆบอกว่าหลวงปู่ไม่เคยเคี้ยวหมากอันนี้คือ
รักษาคนอย่างนี้ใช่ อืมใช่
ความจำผิดนะครับเนาะอันนี้เคยเห็นมีหลักฐานอยู่
มันก็เป็นปัจจตังอะเนาะ
นะบางคนเชื่อ
คนที่ศรัทธาเชื่อแล้วแต่คนจะเชื่อไม่เชื่อก็
ครับ
ใช่
เพราะทิศพันธ์นะครับก็จะตามหลวงปู่ทุกที่และคนที่สัมผัสจริงๆจะประสบกับหลวงปู่เยอะมาก
อืม ครับใช่
นะครับ
เราศรัทธาปาฏิหาริย์มันก็เกิดแล้วเนาะ
ปาฏิหาริย์เกิดแล้วรู้สึกได้ว่าหลวงปู่ชอบอะไร
อืม ใช่หลวงปู่ใช่
อย่างอาจารย์เอกก็ คือบารมีเกิดทำอะไรก็ได้อย่างว่าเลยเนาะ
<laughs>
อย่าง
คือจะปั้นรูปหลวงปู่ก็ได้
ใช่
ใช่
นะครับ
ธรรมดาปกติก็ปั้นไม่เป็นเนาะ
ปั้นไม่เป็นครับ
ค่ะ
ปั้นไม่กินบุหรี่ไม่ดูด
แล้วปั้นไม่ใช่
ใช่
หมากไม่เคี้ยว พูดเขมรไม่เป็น
ใช่
แล้วขอถามอย่างหนึ่ง
ครับ
ทำไมได้ปั้นเจ้าแม่กวนอิมอันนี้คือเป็น
ก็คือเจ้าแม่กวนอิมก็คือ ท่านก็เหมือน เหมือนยังไงล่ะเหมือนไป ไปตอนไปอยู่เขาโต๊ะก็เคยฝันเห็นท่าน
เจ้าแม่กวนอิม
ครับเหมือนท่านก็เคยแบบฝันเห็นว่าอยากปั้นนี่แหละ แล้วก็ปั้นพระแม่กวนอิมก็เหมือนเป็นพระโพธิสัตว์นั่นเนาะ อืม แต่วันที่ปั้นน่ะไปเผลอกินเนื้อ
อ๋อ โอ
โอ้โหปว้ดหัวแล้วก็อ้วก
อะไรนะอะไรนะอาจารย์
ไปเผลอไปกินเนื้อ
กินเนื้อ
อาจารย์บอกไปกินเนื้อ
ไปกินแล้วก็มาปั้นท่าน วันนั้นแหละปวดหัวแล้วก็อ้วกอาเจียนอยู่ไม่ได้ครับ
อืม
นะคะ
อืม
ต้องแต่งขันห้าขอขมาท่าน
ก็เป็น
วันนี้คือแต่งขันห้าหลักฐานยังอยู่เลย
อืม
นั่นแหละ
หลักฐานเนี่ยแต่งขันห้ามาขอขมาท่าน
ต้องแต่งขันห้าถึงจะหาย
ค่ะ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
หาย นี่
สิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่ธรรมดา
ก็เป็นน่าอัศจรรย์ใจนะคะท่านผู้ชม
อะไรนะจานลางๆไม่ใช่เลขตัวนี้ บ้านจานเอกเลยใช่ไหม
ค่ะท่านผู้ชมคะก็
ก็อยู่เป็น
นี่ก็เป็น
พี่สาวทำบ้านพี่สาว
สำหรับคนที่ถามมานะคะทาง
ในบ้านจานเอกก่อน
FC แฟนช่องนะคะ ว่าขันหาขันแปดแต่งจังใด
ก็อยู่ด้วยกันน่ะ
อ๋อที่นี่อย่างเดียว
ก็คือหยิบกล้วยนะคะหยิบกล้วยอย่างละหานะคะอย่างละหาก็ร่วมกันทั้งเบิดก็สิเป็น13ชิ้นนะคะเขาเอิ้นขันหาขันแปดค่ะท่านผู้ชมนี่คือวิธีที่สิอัญเชิญหลวงปู่นะคะสำหรับFC
<laughs> ครับ
ที่บูชาหลวงปู่ไปว่าสินิมนต์หลวงปู่จังใดจุดธูปเก้าดอกกับแต่งขันหาขันแปดก็เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ น้องอุ้มก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ อันนี้ก็บังเอิญเห็นนะคะ อันนี้ก็บังเอิญเห็นที่เป็นนิมิตของอาจารย์เอกนะคะ ที่เว้าที่ท่านก็เขียนลายเซ็นของหลวงปู่ไว้เนาะค่ะ แล้วก็เป็นตัวเลขนำ แล้วก็แอดมินก็บังเอิญเหลือบมาเห็นเนาะค่ะ ก็เก็บไว้เป็นฝากท้ายให้กับ FC แฟนช่องของไอรา Channel นะคะ ก็คือ 500 กับ 788 นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ โชคดีกับ ให้เป็นแนวทางของอาจารย์เอกนะคะ ท่านผู้ชม ไอยาลาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า